โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่หลังจากผมตีมาแล้วประมาณหลายลูกเหมือนกันนะฮะ เป้าหมายวันแรกก็คือ สองร้อย เดี๋ยวมาดูว่าโค้ชทัศน์จะดูประสิทธิภาพแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะโค้ชทัศน์
ครับ
บอกนิดนึง
ก็ดูประสิทธิภาพแล้วก็โอเคครับ
ครับ
จาก สองร้อย ก็วันแรกเลยที่ว่าไม่ได้จับมา ยี่สิบ ปีถูกไหมครับ วันแรกโดยการ set up มือและท่าวางวาง
ถูกต้องครับถูกต้อง
step แขน
ครับ
นิ่งความนิ่งโอเคครับผมเหลือแค่ว่าเรื่องการบังคับแขนขวาเนี่ย
ครับ อืม
มาบังคับมันมันจะทำให้มันจะทำให้เราตีไม่โดน
ครับ ครับ
ผ่อนคลายแต่
อ๋อ ต้องแบบว่าผ่อนผ่อนคลาย
ผ่อนคลายแขนขวาไว้
โอเค
วอให้แม่นก่อนแล้วค่อยเอาขวามาบังคับ แต่เอาซ้ายยกก่อนเพื่อจับให้มันแบบตรงๆเขาใช้ได้ครับ
อืม ครับครับอืม
ก็จาก สองร้อย ก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ วันแรกนี่ถือว่า
โอ้โห
เซียนมากเลยครับ โอเค
เยี่ยมเลย
เยี่ยมครับ ฝึกต่อไป
ฝึกต่อไป
ครับผม